31 วัน ท่วมหัวเกษตรกล้วยๆไปแล้ว แปลงแรกของฤดูฝนปลูกช่วงฤดูแล้งเข้าฤดูฝนเราจะทำยังไงในการดูแลน้องแตงกวาให้ดีให้สวยและพร้อมเพรียงกันแบบนี้มาติดตามเกษตรกล้วยๆกับการปลูกแตงกวาในช่วงฤดูฝนนะครับสวัสดีครับสายฝนสายน้ำเป็นที่มาแห่ง เกษตรกรรม วันนี้เกษตรกล้วยๆครับก็มา พูดถึงความจำเป็นในการใช้น้ำและการบริหารน้ำ ในการปลูกน้องแตงกวานั่นเอง นี่แหละครับก็เป็นการดูแลน้องแตงกวาในช่วง ฤดูฝนนะครับที่ พี่น้องเกษตรกรรอคอยกันมานะครับแต่นะครับบางคนก็ได้รับน้ำฝนเกินอัตรานะครับบางคนก็ยังได้รับกระปิดกระปอยนะครับเราจะมาบริหารจัดการอย่างไร ให้เพียงพอกับ น้องแตงของเรานะครับ หรือพืชผักสวนครัวหรือพืชไร่พืชนา ของเรานะครับเราให้พี่น้องเกษตรกร <coughs> ได้ เอาไว้ใช้ อย่างเหมาะสมแล้วก็เอาปรับไปใช้ให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะครับ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการปลูกแตงกวา เข้าสู่ฤดูฝน 100% นะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็จะมาแนะนำวิธีการปลูก แตงกวาในฤดูฝน 100% โดยเฉพาะปีนี้นะครับฝนฟ้าจะดีนะครับ ฝนฟ้าจะดีกว่าทุกๆปีนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ระวังนะครับภัยนะฮะอุทกภัย วาตภัยนะครับ ที่เกิดจากน้ำนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันครับ พูดถึงการปลูก ต่างๆนานาอย่างเช่นมันอย่างเช่นแตงนะครับอย่างเช่นอ้อยนะครับ ก็เป็นพืชที่ต้องการความชื้นนะครับโดยเฉพาะน้ำฝน นั่นเองแต่วันนี้เกษตรกล้วยก็ขออนุญาตมาพูดถึง การเตรียมตัวในการดูแลน้องแตงในช่วงฤดูฝน ที่นะฮะ ทุกคน พูดถึงว่ารอคอยก็ได้ นะครับเพราะว่า เป็นบรรยากาศที่ ต้นไม้หรือพืชหรือน้องแตงกวานั้นเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนั่นเองนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็ มา เตรียมข้อมูลนะครับ เบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการปลูกแตงกวานะครับสำหรับสิ่งแรกเลยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมกันคือพื้นที่นะครับที่ ใกล้แหล่งน้ำแล้วก็พื้นที่ ที่สามารถระบายน้ำ มา ได้ดีนะครับ ก็อย่าให้ น้ำท่วมเหมือนแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่วมแล้วนะครับ การควบคุมการดูแลหรือการ จัดการมันค่อนข้างจะลำบากนะครับทำให้เรา มีงานเหนื่อยขึ้นนะครับ วันนี้ ส่วน พื้นที่แล้วนะครับ ก็ เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ตอนนี้นะครับ ก็เกษตรกล้วยก็ต้องบอกว่าต้องเอาตามที่ตลาดต้องการนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเกษตรกล้วยก็โซนนี้เกษตรกล้วยก็ใช้เป็น แตงขาวนะครับ แตงขาวที่โซน ที่ชนภาคตะวันออกเขานิยมรับประทานกันนะครับ ก็ได้เลือกสายพันธุ์ตามที่ ตลาดหรือลูกค้าต้องการนั่นเองนะเราเลือกเม็ดพันธุ์แล้วนะครับทำเลแล้ว นะฮะ สิ่งสำคัญนะครับในการจัด เตรียมแปลงนะครับ การเตรียมแปลงหรือการยกล่องแปลงนะครับ ก็ควรจะยกร่องนะครับ ซึ่งแตกต่างจากฤดูแล้งนะครับ อันนี้อย่างแปลงนี้ปลูกในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับ เกษตรกล้วยๆจะยกร่องไม่ค่อยสูงนะครับ ก็สูงจากพื้นประมาณ 10 เซนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ การ คุมดินนะฮะทางเดินโดยการเลี้ยงหญ้านะครับ ก็คือทางเดินอยากให้มีหญ้าครับ เพราะว่ารักษาความชื้นอาจจะพูดไป หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับว่า ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงฤดูแล้งครับ สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะครับ ความร้อนสูงองศา ของอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ เกษตรกล้วยก็ต้อง ทำให้ทางเดินนะครับของแตงนั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ สามารถเก็บซับ อุณหภูมิเก็บซับน้ำได้นะครับ ก็เลี้ยงหญ้าแต่นะครับ มาช่วงบรรยากาศหน้าฝนนะครับ ความแตกต่างของการเตรียมแปลงนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องยกร่องจากร่อง ทางเดินเนี้ยให้สูงขึ้นนะครับ จาก 10 เซนอาจจะเป็น 15 เซนถึง 20 เซนนะครับ และเป็นร่องกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อ รากในการหาอาหารของน้องแปลงของแตงนั้นจะอยู่ในบนแปลงเท่านั้นนะครับ ส่วนพื้นทางเดินนะครับ หน้าฝนเนาะความชื้นมันก็จะสูง เราก็จะรับน้ำค้างน้ำฝนค่อนข้างจะมาก ปัญหาที่ก่อให้เกิดเกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่าก็จะมีนะครับ ควรจะยกให้สูงเลยนะครับ ก็เป็นเนินกว้างๆหรือเป็น แปลงที่สูงและก็ใหญ่นั่นเองนะครับ ก็อย่างน้อยก็สัก 15-20 เซนนะครับ ส่วนนะครับเสาตะข่ายนะครับ นี่เสาก็ยกตัวอย่างของเกษตรกล้วยนี่ใช้ต่อเนื่องมา 2 ครั้งแล้วนะครับ 2 รุ่นแล้วก็ค่อนข้างจะต้องได้เปลี่ยนนะครับ เสาก็ต้องเอาเป็นเสาที่ใหม่แข็งแรงต้นใหญ่ ตะข่ายก็ต้องเปลี่ยนใหม่หรือเป็นตะข่ายเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ เชือกนะฮะ เชือกรับน้ำหนักบนนะครับ ก็จะเป็นเส้นใหญ่กว่าเดิมนะฮะหรือว่าเสริมคู่อันนี้เกษตรกล้วยจะเสริมเป็น2เส้นคู่นะครับเพื่อจะรับน้ำหนักน้ำฝนน้ำค้าง แล้วก็ความโตเจริญเติบโตของน้องแตง เพราะว่าน้องแตงในช่วงฤดูฝนนั้นจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว อย่างแปลงนี้ของเกษตรกล้วยๆตัวนี้สุดปลายนิ้วมือของเกษตรกล้วยๆนะครับทะลุค้างไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านช่วงแล้งมานะครับ ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นึกว่าจะไม่ถึงครึ่งค้าง แต่ตอนนี้นะครับทะลุค้างทะลุเสาไปแล้วนะครับ ดู บางครั้งก็ ก่อให้เกิดปัญหานะ เชือกขาดเสาหักนะครับ เนื่องจากพายุลมนะฮะแล้วก็น้ำหนักของฝนนะครับเนี่ยครับเอาให้เห็นกันชัดๆนะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ ระวังนะครับนี่ก็หายไป1ล็อก2ล็อก3ล็อกนะครับสูญเสียผลผลิตไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตือนภัยนะครับสำหรับฝนแรกๆที่มาถึงนะฮะ นี่เกษตรกรก็เสียผลผลิตจากการ เสาหักนะฮะเสาหักนี้นะครับ เชือกขาดตะข่ายขาดเนื่องจากลมพายุนะฮะ ก็ถือว่า ต้องยอมครับเมื่อแลกกับธรรมชาตินะครับ ถ้าว่าอุปกรณ์ที่ใช้ต้องแข็งแรง เป็น2เท่านะแข็งแรงกว่าเดิมปกตินะครับในช่วงฤดูแล้งฤดูหนาวนะครับ ส่วนนะฮะ การมัดยอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับบางจุดบางที่ไม่ได้มัดยอดเป็นการนาบนะครับช่วงนาบการนาบหรือการใช้ เครื่องมัดยอดที่ไม่ได้มัดยอดนะครับ ก็คือไม่ได้ผูกยอดกับตะข่ายนั้น ปัญหาจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อน้องแตงรับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเขาจะถูกลูดลงนะฮะและอาจจะมากองอยู่ข้างล่างนะครับกองอยู่ข้างล่างนะครับทำให้ผลผลิต น้อยลงเนื่องจากนะครับการทึบของใบนะครับของเถานั่นเองนะครับอย่างตรงนี้ครับตะข่ายขาดเนี่ย จะเป็นรูโบเนี่ยครับเป็นรูโบตะข่ายขาดนะครับเถาก็ยังมากองอยู่ตรงนี้ครับจุดนี้ก็ทำให้เป็นจุดที่ทึบนะฮะทึบแสงลูกอาจจะร่วงได้แล้วก็ผลผลิตก็จะได้น้อยนะครับฉะนั้นนะครับการเตรียมตัวหรือการเตรียมอุปกรณ์ในการทำน้องแตงในช่วงฤดูฝนนี่ เราต้องเพิ่มความแข็งแรงเป็นคูณ2นะฮะอย่างแปลงนี้ก็ผ่านไป มีดที่ 23 นะครับ ก็ มีดที่ 23 ก็57 วันแล้วนะครับ ก็ถือว่า นะถือว่า รอดพ้นได้ประมาณนี้นะครับ สูญเสียไปตะข่ายไปประมาณ 10% นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอรับได้นะครับผม ฉะนั้นก็ต้องมา คุยมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรสายเขียวด้วยกันนะครับ ในการดูแลน้องแตงกวานะครับ ให้เหมาะสมกับภูมิอากาศในแต่ละยุคในแต่ละ จังหวะของการดูแลนะครับ วันนี้นะครับเหมือนแปลงนี้ของเกษตรกล้วยๆนะครับ เข้าวันที่31 วันนะครับ ก็เริ่มมีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวบ้างแล้วนะครับ ก็5แถว5ร่องนะครับก็นี่เป็น step ที่ 3 ที่ปลูกต่อเนื่องเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ตอนนี้ก็เลยครึ่งค้าง ค่อนมาแล้วครับผม ส่วน 3 แถวแรกที่ปลูกนะฮะ อยู่ถัดไปนะครับก็ จะทะลุค้างแล้วบางจุดทะลุค้างไปแล้วนะครับ ก็ จะได้เริ่มเก็บนะครับผลผลิตกัน ต่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ การดูแลน้องแตงกวานะครับฤดูฝนนะครับ ต้องควบคุมนะครับเรื่องปุ๋ยให้ดีนะครับ เนื่องจากน้ำฝนนะครับ จะมีไนโตรเจนจะทำให้ต้นไม้พุ่งต้นไม้เขียว แล้วก็เจริญเติบโตใบใหญ่ใบกว้างอย่างท่านผู้ชมเห็นต่อหน้าเนี่ยครับมีไนโตรเจนสูงจะมีผลเสียนะครับ จะทำให้เกิดดอกตัวผู้นะค่อนข้างที่จะดอกตัวเมียค่อนข้างที่จะน้อยแล้วจะมีดอกตัวผู้ค่อนข้างที่จะมากนะครับ การปลูกแตงนะครับให้ระวังนะครับ ก็ ควรจะมีการแปลงเพศอย่างเนิ่นๆนะครับ มีการแปลงเพศก็ใช้ฮอร์โมนแปลงเพศที่มีคุณภาพหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เราใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ก็ยังพอเหมาะพอดีนะครับ อย่าให้มากเกินไป อย่าให้น้อยเกินไป ถ้ามากเกินมีผลกระทบต่อน้องแตงกวาอย่างที่เราดูแลนี้นะครับ ถ้า น้อยเกินไปอัตราการเป็นตัวผู้มันก็จะสูงนะครับอันนี้ของเกษตรก็ มันก็ต้องแข่งกับบรรยากาศนะครับก็แข่งกับน้ำฝนหน่อยนะครับ กว่าดอกตัวเมียจะได้นะครับ มันก็ โอ้ปลาขึ้นไป หลายข้อเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ห่วงนะครับ พอน้องแขนงที่ออกมาก็ 80%นะครับ ก็เป็น ตัวเมียนะครับ ก็ช่วงนี้การได้ตัวเมียมาแล้วนะครับ เราก็ต้องควรพึงรักษานะครับ โดยการ รักษาเรื่องอินทรีย์งดใช้ยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่าตัวผึ้งตัวมิ้มที่มาผสมเกสรน้องแตงนั้นจะทำให้ลูกแตงติดนั้นก็มีประโยชน์หรือ อีกทางหนึ่งก็คือการแปลงการผสมเทียมนะน้องแตงนะครับทำให้น้องแตง มีการติดลูกนะขยายลูกนะครับผม ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่ง โซนนี้ก็เป็นโซนติดต่อระหว่าง step ที่2นะที่เก็บผลผลิตอยู่23 มีดนะกับ step ที่3ที่กำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะครับมาได้มีดหนึ่งเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มาเยอะมาประปรายนะครับประปรายนะครับจะ คงไม่นานเกินรอเพราะว่าตอนนี้น้องแตง เริ่มลูกขยายแล้วนะครับเริ่มลูกขยายแล้วก็อีกประมาณ 3-4 วันนี้ก็คงจะเยอะขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเราเจอวิกฤตของไนโตรเจนนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับตัวผู้ในช่วง 4-5 ข้อแรกนั้นก็จะ เยอะตามนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ายังไง ถ้าเราแปลงเพศเราควบคุมเรื่องการให้ปุ๋ยนะดีๆนะครับน้องแตงกวาก็จะ มีดอกตัวเมียให้เราอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับเรื่องหน้าฝนแล้วนะครับการดูแล แปลงนะให้สะอาดโล่งหน่อยนึงนะครับแล้วก็มันจะ ปลอดภัยก็คือเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอนนะครับก็จะทำให้ ปลอดภัยสำหรับผู้ที่มา เก็บเกี่ยวมาดูแลในจุดนี้นะครับผม เท่ากับว่า แตงกวา31 วันนะฮะเอ้ยโทษทีนะฮะ ตรงนี้31 วันนะครับเพราะว่าจะปลูกก่อนกันนะครับเพราะว่าเกษตรกล้วยจะ ไม่ปลูกแตงพร้อมกันนะครับ3แถวแรกนี่ก็จะปลูกก่อน2แถวหลังวันหนึ่งนะครับความโตมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงการบริหารจัดการเราก็จะได้ดูแลกันเรียบร้อยนะฮะสังเกตว่าจะเก็บแขนงกันอย่างเรียมเชี่ยมนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับวันนี้น้องๆก็ช่วยกันเก็บแขนงนะครับผม ส่วนเรื่องปุ๋ยนะครับเกษตรกล้วยก็จะขอแนะนำนะครับปุ๋ยนะครับเพราะหน้าฝนการใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับเราก็ต้องลดปริมาณลงซึ่งแตกต่างจากฤดูแล้งนะครับจากที่เคยใช้1กิโล ต่อไร่นะฮะในการใส่ทุก4วันก็อาจจะลดลงนะฮะ จากที่เคยใส่ 4-5 รอบก็อาจจะใส่ประมาณ2รอบหรือ3รอบนะครับก็ลดปริมาณของยูเรียลงเพราะว่าความงาม ของน้องแตงงามแน่นอนนะครับงามแน่นอนดูสังเกตของแปลงเกษตรกล้วยๆนี่ครับ จะทะลุค้างอีกแล้วครับผมจะทะลุค้างอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวลองดูครับก็ไม่ถึงฝ่ามือครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงฝ่ามือก็จะ น้องแตงก็จะทะลุค้างไปแล้วนะครับผม กำลังจะเก็บมีดที่2วันพรุ่งนี้นะครับนี่แหละครับก็ดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับ ให้เหมาะสมการให้ปุ๋ยทางใบนี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าการให้ปุ๋ยทางน้ำบางทีฝนตกเยอะนะครับการให้ทางน้ำบางท่านก็ไม่สะดวกแต่ควรจะให้นะครับบ่อยให้ เวลาสั้นๆนะครับ ใช้ปริมาณน้ำน้อยๆใช้ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสมกับจำนวนลูกแตงนะครับ ควรจะให้แล้วก็ปุ๋ยทางใบก็ฉีดวันเว้นวันจะเป็นช่วงเช้านะฮะถ้าฝนตกก็ ไม่ต้องฉีดกลับไปฉีดช่วงเย็น นะฮะถ้าฉีดช่วงเย็นไม่ได้กลับไปฉีดช่วงเช้านะครับ ก็เว้นวันฉีดนะครับ เพื่อเป็นการสร้างภูมิความแข็งแรงนะครับ และป้องกันโรคโดยเฉพาะกลุ่มโรคภัยต่างๆนะครับ ไวรัสนะครับ แล้วก็ราน้ำค้างเนี่ยครับผ่านฝนมาตอนนี้ก็ 10 กว่าหาแล้วความชื้นก็ค่อนข้างสูง ดูแปลงเกษตรกล้วยๆนี่ครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่า สวยใสไร้ราน้ำค้างนะถือว่าผ่านแล้วนะครับ32 31 32 วันก็ถือว่า ใบบางกลางกว้างนะครับ แล้วก็ปลอดแมลง มีบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปลอดเชื้อรานะครับ ยังไม่มีนะครับ ไม่มีก็ดีนะครับ เนี่ยครับมาเล่าสู่กันฟังครับการใช้น้ำหมักหลักหมื่นที่เกษตรกล้วยนะครับ สูตรของอาจารย์พจน์นี่ก็เป็นสุดยอดของน้ำหมักเลยนะครับ อยากจะแนะนำเนาะให้พี่น้องเกษตรกรมาใช้ดูนะครับ จาก เราจะได้แตงปลอดภัยมารับประทานปลอดภัยตัวเราปลอดภัยกับผู้บริโภคและปลอดภัยกับกระเป๋า ซึ่งราคาค่อนข้างจะแสนถูกและคุ้มค่าอย่าง แน่นอนนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็มาเรียบเรียงเรื่องราวนะครับ การดูแลนะครับฤดูกาลใหม่ที่จะ ดูแลน้องแตงให้เหมาะสม และได้คุณภาพ ตามที่ท่านต้องการนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นแนวทางการปลูกแตงในช่วงฤดูฝนให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้ทราบเช่นกันนะครับ กับการปลูกแตงซ้ำเป็นเดิมไล่รุ่นเป็น 3 สเต็ป ปลูกได้จริงๆเห็นผลนะครับ ก็ถือว่า วันนี้ ทำจริงนะครับ พูดจริงนะครับ แล้วก็มาแนะนำแบบเต็มๆจริง ๆนะครับ ก็จากใจของเกษตรกล้วยๆเนาะถ้าท่านใด คิดว่าดีก็เอานำไปใช้ถ้าว่าไม่ดีก็ ถือว่าลืมมันไปตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้เรื่องราวการปลูกแตงฤดูฝนสตาร์ทเริ่มขึ้นแล้ว แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับการ ปลูกแตงกวาในช่วงฤดูฝนครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ เกษตรกล้วยๆว้าว
โอ้ยสุดฝีมือของผมครับ
นี่ครับกับความตั้งใจสุดฝีมือได้ผลงานอย่างที่คิดได้เลยนะครับรอติดตามชมกันครับ